ย่าโยโยฟุบโยโย ย่าย่า รีบดูเร็วเข้าท่านเจ้าสำนักพาอาจารย์มาด้วย คงอยากจะฝึกวิชาให้อาจารย์อาละมั้ง อาจารย์เป็นผู้หญิงมีพรสวรรค์ระดับ7ตามที่เขาเล่าขานมาก็อยากได้รู้วิธีจากอาจารย์ตัวต่อตัวดูสักครั้ง อาจารย์สวยราวกับนางฟ้านางสวรรค์ไม่มีผิด ที่สำนักวิชาสวรรค์ก็น่ารักไม่เบา อาจารย์สวยมากขอรับว้าวอาจารย์ยิ้มน่ารักมากเลยอยากไปลองฝีมือกับอาจารย์สักครั้งจัง ไม่เหมือนที่ภายนอกกล่าวหาสักนิด ศิษย์น้องเล็กเธออย่าไปสนใจเจ้าพวกเด็กโง่พวกนั้นเลย เจ้ามาศิลาจารึกนี่สิ นี่เป็นการฝึกฝนขั้นพื้นฐาน หินก้อนใหญ่มหึมานี่เป็นหินจากธรรมชาติงั้นเหรอ การฝึกวิชาการต่อสู้ของสำนักเราแบ่งออกเป็น5ระดับ จากระดับบนสู่ระดับล่างตามลำดับจากเตียนตี สุเวียนหวงเหรินไม่ว่าใครที่เข้ามาเป็นศิษย์สำนักวิชาสวรรค์ก็ต้องเริ่มจากระดับหนึ่งก่อนทุกคน เคล็ดลับวิชาของสำนักก็ตั้งไว้ที่นี่แบบนี้น่ะเหรอ ไม่กลัวสำนักอื่นนำไปแอบฝึกงั้นเหรอ ศิษย์น้องวิชาของสำนักเราจะต้องฝึกฝนคู่กับวิชากำลังภายในถึงจะบรรลุผลได้สำเร็จ อ่ะศิษย์พี่จะมอบเคล็ดวิชากำลังภายในให้แก่เจ้า แต่เดน เจ้ากลับไปตั้งใจศึกษาให้ดี สวัสดีรักเจ้าสำนักหญิงจอมเผด็จการ เคล็ดวิชานี่มัน เหมียว ปิดเล่มปิดเล่มปิดเล่ม เล่มนี้เล่มนี้ <laughs> จะอย่าไปใส่ใจเลยนะ <laughs> เหมียว นายท่านคิดไม่ถึงว่าเจ้าสำนักวิชาสวรรค์ดูภายนอกเป็นคนทื่อตรง แต่ตัวตนแท้จริงก็ชอบเรื่องพันนี้เหมือนกันเหมียว คิดไม่ถึงว่าศิษย์พี่ข้าก็มีรสนิยมแบบนี้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย เคล็ดลับวิชากำลังภายในสำนักวิชาสวรรค์ ศิษย์น้องเนื้อในนั้นค่อนข้างจะซับซ้อน คนทั่วไปใช้เวลาอย่างน้อยครึ่งปีถึงจะฝึกได้สำเร็จ แต่เจ้าเป็นถึงผู้มีพรสวรรค์ระดับ7คิดวิชานี้ก็ถือว่าง่ายมากสำหรับเจ้าแล้ว เชื่อข้าแค่เจ้ากลับไปตั้งใจศึกษามันไม่แน่อาจจะใช้เวลาไม่ถึงครึ่งปีก็ได้ ข้าฝึกสำเร็จแล้ว เมียว ฝึกไม่ได้เป็นเรื่องปกติ เจ้าก็ศึกษาและฝึกฝนไป ฮะ ฮะ เจ้าว่าอะไรนะ เจ้าฝึกสำเร็จแล้วงั้นเหรอ ใช่ วิชาการต่อสู้ต้องฝึกฝนคู่กับกำลังภายในใช่ไหมล่ะ งั้นข้าจะลองดู ศิษย์น้องเล็ก ถ้าอย่ามาล้อข้าเล่นนะ แต่เจ้าสามารถฝึกฝนวิชาของสำนักสวรรค์ระดับหนึ่งได้ทันที ข้าในฐานะเจ้าสำนักจะกินเคี้ยเจ้าดูเลยเอาสิ ฟุบ วูด ขอโทษ FC ด้วยนะครับ เรื่องนี้ก็มาแค่ตอนเดียวครับ กำลังสนุกอยู่เลย